สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อต้องบอกว่าบรรยากาศมันน่าขนลุกนิดๆนะคะ จากเรื่องบ่อน้ำเรียกวิญญาณ
ครับผม เรื่องนี้พาเราไปสัมผัสบรรยากาศหมู่บ้านห่างไกลกับบ่อน้ำเก่าแก่แห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วตัวละครหลักคืออิงฟ้า เธอเป็นอดีตนักจิตวิทยาที่ต้องกลับบ้านเกิดหลังจากคุณแม่เสียชีวิตกระทันหัน
อือฮึ
แล้วที่นั่นเนี่ยหลักการเหตุผลต่างๆ ที่เธอเคยยึดถือมาตลอดมันมันเริ่มสั่นคลอนค่ะ เพราะเจอเรื่องแปลกๆ แล้วก็ตำนานเกี่ยวกับบ่อน้ำ
ครับ คือหัวใจหลักของเรื่องนี้เลยผมว่ามันอยู่ที่ความขัดแย้งในใจของอิงฟ้าเองเลยนะ ระหว่างสิ่งที่วิทยาศาสตร์หรือจิตวิทยาพอจะอธิบายได้กับปรากฏการณ์ที่เธอเจอจริง
ซึ่งมันดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับบ่อน้ำโดยตรงเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็เอ่อความรู้สึกผิดบาปในอดีตของเธอด้วยที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ รวมถึงอีกตัวละครหนึ่งนาที ที่ก็มีอดีตผูกพันกับบ่อนนี้เหมือนกัน
การกลับมาของอิงฟ้าครั้งนี้ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องงานศพ แต่เหมือนการกลับไปเผชิญหน้ากับเอ่อความทรงจำเก่าๆ ความรู้สึกไม่สบายใจในบ้านหลังเดิม
ครับ แล้วพื้นหลังของเธอที่เป็นนักจิตวิทยา แล้วดันมีปมเรื่องคนไข้เก่าที่ฆ่าตัวตายอีก อันนี้ยิ่งน่าสนใจ
ใช่ค่ะ มันทำให้เธอพยายามจะใช้เหตุผลมากๆ เพื่อกลบเกลื่อน แต่พอเจอสัญญาณแปลกๆ อย่างเสียงเด็กวิ่งเล่นลึกลับ หรือคำเตือนจากคนแถวนั้นเรื่องบ่อน้ำเรียกวิญญาณ กำแพงเหตุผลมันก็เริ่มร้าวแล้วล่ะค่ะ
อืม ตรงนี้น่าสนใจมากครับ การที่เธอเป็นนักจิตวิทยาเนี่ย มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันตัวเธอเองนะ แต่พอเจอสิ่งที่เอ่ออธิบายไม่ได้จริง ๆ เกราะนั้นมันก็เปราะบางลง
โดยเฉพาะเมื่อเรื่องนั้นมันไปสะกิดแผลเก่าพอดี
ใช่ครับ เรื่องคนไข้ทำให้เธออาจจะเอ่ออ่อนไหวต่ออิทธิพลของบ่อน้ำหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในนั้น มากกว่าคนปกติทั่วไปด้วยซ้ำ
แล้วเธอก็ไปที่บ่อน้ำจนได้นะคะ ซึ่งบ่อมันอยู่ริมป่า บรรยากาศก็ เอ่อ ดูเงียบเงียบวังเวงอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบ เอ่อ เหมือนมาจากก้นบ่อเลยค่ะ ว่าเธอรู้ว่ามันเป็นความผิดเธอ
โห
มันเหมือนจงใจตอกย้ำปมในใจเธอมากๆเลย หรือ หรือมันเป็นแค่เสียงในหัวเธอกันแน่
นั่นแหละครับคำถามสำคัญเลย เรื่องนี้เล่นกับความคลุมเครือตรงนี้ได้ดีมากคำพูดของคนเก่าแก่อย่างพระที่บอกว่าบางเงาไม่ได้อยู่ในน้ำแต่อยู่ในใจเจ้าเอง
อ๋อ ค่ะ
หรือที่ยายทองคำพูดว่า ใครก้มดูเงาตัวเองนานเกินไป มันจะเริ่มพูด
อืม
มันชี้ไปในทางเดียวกันนะ ว่าบ่อน้ำอาจจะเป็นแค่ตัวกระตุ้น
เป็นแค่ตัวกระตุ้น
ครับ หรืออาจจะเป็นเหมือนกระจก ที่สะท้อนเอาปีศาจในใจ หรือเงาในใจที่มันซ่อนอยู่ลึกๆเนี่ย ออกมาให้เห็นชัดขึ้น
ประเด็นเรื่องเงาในใจนี่ชัดขึ้นไปอีกนะคะ พอมีตัวละครนาทีเข้ามา เขาเป็นชายหนุ่มที่ก็มีปมความผิดในอดีตเหมือนกัน
ครับผม
เขาสารภาพว่าเคยเห็นน้องชายตัวเองตกบ่อน้ำ แต่ตอนนั้นเอ่อกลัวไม่กล้าช่วย
อืม
แล้วเขาก็ถูกเสียงกระซิบจามหลอกหลอนมาตลอดเหมือนกันค่ะ ว่าทำไมไม่ช่วย
อือหือ มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับว่า ไม่ใช่แค่อิงฟ้าคนเดียว แต่ใครก็ตามที่มีเงา มีความรู้สึกผิดฝังลึกอยู่ในใจเนี่ย บ่อน้ำนี่มันทำหน้าที่เหมือนเอ่อแม่เหล็กเลย ดึงดูดเอาปมในอดีตกลับมา
ให้มันกลับมามีผลในปัจจุบัน
ใช่ครับ มันไม่ได้สร้างเรื่องใหม่นะ แต่มันขุดของเก่าที่ซ่อนอยู่ออกมา
แล้วก็มีตำนานผีตานีที่ยายทองคำเล่าอีกนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก ไม่ใช่ผีตานีแบบที่เราเคยได้ยินทั่วไป
ครับ เป็นแบบไหนครับ
คือเหมือนจะมีพลังเหนือเรื่องเงาและความทรงจำ แล้วเป้าหมายของผีตานีตนนี้ เหมือนจะต้องการบังคับให้คนย้อนกลับไปทำซ้ำความผิดเดิมๆของตัวเอง
โอ้โห การทำซ้ำความผิดเดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสัญญาณแปลกๆ พวกกลิ่นกล้วยสุก หรือการเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยในเงาสะท้อนอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นตัวกระตุ้นความทรงจำความรู้สึกผิด
กลไกการทำงานของมันนี่แหละครับที่น่ากลัว คือมันไม่ใช่แค่การหลอกให้กลัวแบบผีทั่วไปนะ แต่มันเหมือนแทรกแซงเข้ามาในจิตใจโดยตรงเลย
ยังไงคะ
ก็ทำให้ฝันร้ายซ้ำๆ เห็นภาพหลอนตอนกลางวัน หรือรู้สึกเหมือนถูกควบคุมความคิด ถูกผลักดันให้พูด หรือทำอะไรผิดพลาดซ้ำๆแบบเดิม
เหมือนที่อิงฟ้าเกือบจะพูดทำร้ายคนอื่นซ้ำรอยเดิมกับคนไข้
ใช่ครับ หรือนาทีที่ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับความขี้ขลาดของตัวเองซ้ำไปซ้ำมา มันเป็นวงจรที่น่ากลัวมาก
พอเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆ หลักฐานต่างๆ ก็เริ่มปรากฏออกมาอีกนะคะ ทั้งเศษผ้าชุดนักเรียนของน้องชายนาที สมุดวาดรูปของน้องชายที่ยายทองคำเก็บไว้ มีข้อความบาดใจในนั้นด้วย
ครับ ข้อความว่าอะไรนะครับ
ประมาณว่าถ้าพี่ช่วยหนูคงไม่ต้องอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีจดหมายที่เผยว่าแม่ของอิงฟ้าเองก็รู้ความลับบางอย่างของลูกสาวมาตลอด
โห เหมือนอดีตมันตามมาหลอกหลอนจริง ๆ ไม่เคยหายไปไหนเลย
มีฉากหนึ่งที่สำคัญมากคือกระจกเก่าที่ยายทองคำให้มาค่ะ
อ๋อ กระจกบานนั้น
ใช่ค่ะ มันสะท้อนภาพตอนที่ทั้งคู่ทำผิดพลาดในอดีต แต่ที่พีคสุดคือมันมีภาพผีตานีปรากฏขึ้นมา แล้วพูดว่าขอบคุณที่พูดเหมือนเดิมอีกครั้ง ก่อนที่กระจกจะแตกไปเลย
โอ้โห นี่คือการยืนยันเลยนะว่า การทำซ้ำนี่แหละ คือสิ่งที่เออตัวตนลึกลับในบ่อน้ำต้องการ แล้วการเผชิญหน้าความจริงอาจจะไม่ใช่ทางออกเสมอไป
จนสุดท้ายทั้งอิงฟ้าและนาทีก็ตัดสินใจลงไปในบ่อน้ำค่ะ แล้วก็เจอร่างผู้หญิงใส่ชุดไทย พร้อมกับข้อความว่าข้าต้องเห็นมันซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าจะไม่มีใครทำผิดอีก
อืม
พวกเขายอมรับผิดนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าการยอมรับผิดครั้งนี้ มันไม่ได้ช่วยให้หลุดพ้น แต่กลับเป็นการรีเซ็ตให้วงจรมันเริ่มใหม่อีกครั้ง
ใช่ครับ จุดจบมันเลยทั้งเศร้า ทั้งน่ากลัวไปพร้อมๆกัน การหายตัวไปของทั้งคู่ เหลือแค่รองเท้าทิ้งไว้ริมบ่อ กับคำถามในสมุดวาดรูปที่ว่า คราวหน้าจะมีใครมาแทนไหมนะ
มันบอกเป็นในเลยว่า บ่อน้ำมันยังอยู่ตรงนั้น
ครับ ยังรอ รอคนต่อไปที่จะเผลอไปก้มมองเงาตัวเองนานเกินไป แล้วก็จะถูกดึงเข้าไปในวงจรนี้ ถูกบังคับให้เผชิญหน้า และทำซ้ำความผิดพลาดของตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ
สรุปแล้วแก่นสำคัญที่เราได้จากการคุยกันเรื่องนี้ก็คือ พลังของความผิดบาปอดีตที่มันฝังใจเราเนี่ยมันน่ากลัวจริง ๆนะคะ มันสร้างวงจรของการทำผิดซ้ำที่ดูเหมือนจะไม่มีทางจบสิ้นได้เลย
ครับ โดยมีบ่อน้ำหรือพลังลึกลับอะไรบางอย่างเนี่ย เป็นตัวขับเคลื่อนวงจรนี้อยู่เบื้องหลัง
มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะคะว่า การยอมรับความผิดในอดีตเนี่ย มันพอจริง ๆ หรือเปล่าที่จะปลดปล่อยเรา
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ หรือว่าบางทีการยอมรับนั้นมันอาจจะแค่เปิดประตูให้เงาในใจของเรา กลับมามีอำนาจเหนือเราในรูปแบบอื่นแทน
แล้วเอ่อหรือว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนอาจจะมีบ่อน้ำส่วนตัวหรือเงาในใจที่มันรอวันจะสะท้อนความผิดพลาดของเรากลับมา เล่นงานเราอยู่เงียบๆก็ได้นะคะ
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้เลยทีเดียว